หัวหน้า โอ้ขอแกได้อยู่เอาเอาขอบคุณครับที่ค้างไว้ให้ โต๊ะก็เจ้าตั้งดีๆไปเฮ็ดยังไงก็อยู่หั่นน่ะ
พี่ได้เกิดอะไรขึ้น
นั่งบ่ ไปนั่งบ่
พี่ได้เกิดอะไรขึ้น
เออ เพิ่นนั่งแล้วหงายหลังทวนเลยล่ะ
โอ้บ้านกาแฟ
โอ้ย
เอวหักหมดพี่น้องเอ้ยเอวหักเอวหัก
เจ้าเป็นหยังอีกเนาะ
โอ้ ยเป็นตาที่ตัวคนเฒ่าเลยพี่น้อง
เอาเอาเก้าอี้ก็เจ้าขึ้นมาเดี๋ยวนี้
นี่สิ
ฮะ
จะเอารถไปขนปูน
ไปไหนอ่ะ
ไปขนปูน
โอ้ไปขนปูนโอ้
เจ็บบ่
เจ๊เดียว
ขนปูนไปครับ
ฮะนอนลงถ้าหนูสิเหยียบเติม โอ้ยขาหน่อยปานนี้หนูบ่นั่งเถอะเป็นหนู
โอ้
โอ้ยยาก
เราคือสร้างกล้านั่งแท้
อ่า
เป็นหยังคือว่าเอาอันเก้าอี้อ่ะน่ะอันสตรอเบอรี่นะมาไว้ทั้งนี้
บ่ ผมเข้าใจว่าเป็นเก้าอี้ได้
เป็น
เขาเป็นโต๊ะเขาเป็นโต๊ะ
เอาตั้งยังไงดีท่านนี่ ตั้งกาแฟตั้งกาแฟ
อะไรทั้งนั้นล่ะหัวหน้า
โอ
แล้วเราก็เอาเนี่ยเออ
้ยสงสารพี่ไทยมันนอกเลยพี่น้องเอ้ยเอวหัก
เดี๋ยวเจ้าคือจังไหนเจ้าไปนั่งของเพิ่น
อืมว่าผมนึกว่าเป็นเก้าอี้นะ
เจ้า เออ
เอามาหันทางไหนล่ะเอา
เอาขามันขึ้นอีก
ฮะเราไปยกเอาสตรอเบอรี่ผมมานั่งตรงนี้นะไป
ให้มันล็อกไหมเออนั่นละ เออให้มันล็อกให้มันล็อก เออนั่นละ นั่นละ
โอ้แล้วแต่สิไก่บอก
เจ้าเห็นร่องบ่นี่เจ้าเห็นร่องบ่นี่ร่องเอาใส่บ่เอาใส่ทั้งนี้เห็นบ่นี่ร่องมันสิล็อกนี่พอดี
น
สอง
เอ
ะ
เลี้ยวแข็งขัน
อ นั่นละ
ขออภัยด้วยค่ะเมื่อกี้นี้หัวขวัญเพิ่นแหม
นั่นแหละครับล็อก
เอาลงล็อกได้ไหม
<laughs> นั่นแหละล็อกล็อกนี่มันไม่ร่องอยู่เนี่ยเออ
บ่พลาดแล้วเจ้าบ่ได้ช็อตเด็ดเว้ย
เออ
ขาสี่ปางงาง
ขาสี่ปังงัง
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมจับให้นะ อันนี้มันต้องเข้ามันพี่
โอ้เพิ่นไปเล่นขี้โตมอีหยังอยู่ในหันบัดนี้
เอา อันนั้นแหละพี่
โอ้ย
โอ้ยเจ็บแอวหมดบัดนี้
เข้าได้ไป เข้าได้ไป เข้าได้บ่
เข้าแล้วว่า
เออ
เดี๋ยวดู
เนี่ยมันมีล็อกของมันอยู่ครับ อืม โอ้เป็นแต่เดียว
มันมาถือทางทำไม
นี่ไงมันถืออยู่นี่เจ้าเบ้าเขาล็อกมันนะ
เป็นจังได
เป็นไหนวะนะ
โอ้ยยังใช้งานได้ดีอยู่
โอ้ใส่งานได้ดีนะ
น้ำเพิงเดินหาได้น่ะ
โอ
โอ้
ย้ เศร้าบ่เศร้าบ่
โอ้ย
ถ้าบ่เศร้าก็นอนลงเด้อหนูสิเหยียบให้เด้อ
นี่โอ้โห รุ่นนี้เหยียบเสียยังสงสัย
เห็น เห็นเพิ่นเพิ่นยังมาไหนบุแล้วนางบ๊บลงไงทองปังงางเลยโอ
เออ บอกผม้ผมก็นึกว่ามันสิสู้ๆได้นะ
ย
ใคร
เขาก็
พี่พี่เอา
อยู่อัน
โจ๊ะๆอยู่
เขาเอาเขาล็อกมันเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยมันสีได้เขาล็อกมันพอดีเด้
กระติกน้ำร้อนบ่ลวกหัวเจ้าเนาะ
เออแม่น
บ่เนี่ยเนี่ยเอาเอาตัวนี้เขาล็อกอัน
โอ้ตัวนี้ล็อกนี้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขาสี่ปางงางเบิ่งรถไถไปเบิ่งรถไถมา
โอ้ย โอ้ยบ่เป็นบ่เป็นให้ทางเจ้าของมันไป
โอ้ยท่านของมันไปนะ
เอาไปเที่ยงเจ้าของไฟนี่ฮะ
ลุงพลถึงกับหัวเราะนะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
โอ้ยจ้าโอจ้าโอยแล้วบาดนี้
โอ้ จักโอ้จักโอ้ย
โอ้ย
อืม
ยังใครแต่บ่อันนั้นปานไหน พอได้จุได้จุ่งง่ายปังงางเลย
อย่าให้หนูเด้อหนูหัวเราะ
ง่ายท้องปังงางเลยนะ
เจ้าเจ้าบ่เท่าไหร่แล้วข่อยห้องใส่พร้อม <laughs> เจ้าข้างไว้กวนข้างไว้กวนเด้ข่อยบ่ทันได้ได้ภาพเด็ด
ครับ
เขาสิใส่คอนเทนต์ไว้อีหยังวะ
หงายท้องปังงัง
ขาสี่ปังงางเนาะ
ขาสี่ปังงัง
สี่ซอเสือ
ซอโซ่ตัวซอเอซีไม่เอกสีไม่โทซี่ <laughs> ขาซี่ปังงัง
สี่ ซอโสเนาะ
เออซอโซซอโซ
ปางงาง
เออ
โอ้ยเอาทิมเลยเด้ออันนี้เอามาใกล้แถวนี้เด้อ
งออางองาง
อืม
เขาคือเขียนว่าเปลี่ยนวันเนี่ย ขาสี่ปางงาง
งออา เอองออางองางกันล่ะเออ
งองูงออางองางเนาะ
เอองอองออางองางนี่แหละ
เนาะ
เออ
เฮ
อืม้ขาสี่ปังงัง
ยใครทำ
<laughs> วางได้หัวหน้าเอาเอาเก้าอี้มานั่งแล้วบ่
ว้าย ลากไปตอนแมวรถบัดนี้
<laughs> หัวแบบสะใจมากเลยลุงพันเลย
อืม
ปวดพ่อ ผู้ผู้ผู้เจ้าของตัวปากบ่ออกเลย
เนี่ยเอื้อยมาเบิ่งคลิป
ยัง
มันเมื่อเช้านี้ที่เอื้อยไปตอนเฮากินข้าวอะนะ
อืม
อืม
ผมก็เลยเกิดอะไรกับช่างพงพี่พงนะ
อืม
อืม
ก็เลยมีคนมาเบิ่งอันนี้แหละน้องนั่งกับสี่สิบห้าสิบ
อืม
มีเท่านี้นะเอื้อย
อืม
เออก็ธรรมดาแล้วมันยังสิค่อยขึ้น
อืม
โตเลย แสดงว่าเอวเขายังใส่ได้อยู่ตัว
<laughs> ยังใส่ได้อยืนปะ
เออ
มึงได้ขาสี่ปังงางเกิดอะไรขึ้นกับพี่ไทยเกือบเอา
อ๋อ เออ
เจลเจล
ชีวิตไม่รอดโอ้
โอเค
ยคอนเทนต์พี่น้องเอ้ย
โอเคเป็นหมื่น
ลุงเข้าไปในบ่ ลุงลุง
ว่าคอยคอยคอยเห็นสภาพแล้วคอยเห็นสภาพแล้วคอยคอยขึ้นขึ้นจากหัว โอ้ยเนาะ
ปลางางขาสี่ปลางาง
โอ้คักอีดีว่ะ ยังคนคือขี้กลับไปกลับมาแท้
เพิ่นไปเอาปูนเพิ่นไปเอาปูน
โอ้
ปูนเด้ปูน
ไปแล้วคลิปที่สิบสอง
ฮะ
คลิปที่สิบสองสิบเอ็ดสิบสอง
ข่อยหัวตาซี่แหมว่าเจ้าสามแรงข่อยอีหลีตัวนี่
เต็มแม็กเลยเต็มแม็ก
เต็มแม็กเลยสามแรงอีหลีข่อยยังเงิดอยู่
มื้อนี้วันนี้ยังก่อน
มาแรงงานแล้ว
เออสามแรงนะมื้อนี้
เออของของข่อยหัวตาได้สี่เจ้าสิบสองก็สิสามแรงพุ่นตัว
แล้ว
ขาสี่ไปอ้าวอ้าว
แอดชิดสร้างภาพแอดชิดสร้างภาพ
ผมถือให้ผมถือให้เดี๋ยวผมถือให้ก็ได้
เออเออเออ
โอ้ยปูนแตก
เอาเลยพี่
ก็เลือกถึกถุงไหน
เนี่ย
โอ
วะ
รว้มด้วยช่วยกันนะ
ยแอดชิดสร้างภาพอีกแล้ว
โอ้ยสั่งภาพกันโอ้โอ้
นะคะโอ้โหดูนะหนัก
นี่ไงโอ้
โอ้เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
มากเลย หนักมากเลยนะทุกคน
โอ้
วางมาเลย
โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาช่วยยกนะคะ
เห็นทุกท่าน คนละเล็กคนละน้อย
เดี๋ยวเราเอารถไปจอดไว้ก่อนเพราะมันร้อน
อ่ะโอเค
โอเคครับผม
อุ้ย
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับโอ้
เบามากเลยครับ
เบามากนะครับผม
ผมมันไม่ทันได้ออกแรงอยากยกหลายๆศอก
โอ้อ่ะพี่แอนไปเอามาอีกสักสามสี่สอบดิ
เอาอีกเหรอ
เออกัปตันบอกว่าอยากลก
เออบานุบอกให้เอามาสองพอ
กัปตันบอกว่าอยากลกหลายๆสอบ นะครับ โอ้
แต่ว่ามันหก
ลุงเสือใจยังสิบ่
ท่านได้แก้อยู่
ลุงเสือเจคือยังอ่าสร้างพงบ่
แบบแบบเดียวกัน
อ๋อแบบเดียวกันแน่นบ่โอ้แสดงว่าสูตรเดียวกัน แล้วพ่อใหญ่พ่นเราคือคนละสูตรบ่นี่
หืม สูตรเดียวกันนี่แหละ
บ่ดิ ลุงพ่นเราเทใส่ผืนก่อนดิ
บ่
เออ เราเทใส่ผืนแล้วลูบๆดิ แล้วเอาอันนี้ไปว่างดิ
บ่
เออ
แต่ว่าของข่อยมันอยากห่วงว่างนี้เพราะว่า สิแกะกระเบื้องออกไปซื้ออยู่บ้านนอนบ่มี
อืม
แต่ว่ามันหงอยู่นานนานนี่ล่ะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วปูก็ข่อยบ่ได้จับระดับได้ว่าปู
เอาก่อนปูว่ามันสิเอียงไปทางไหน
อืม
แต่ว่ายามมันลงลงผลแล้ว เวลาหับน้ำมันยังก็ให้มันออกไปนะ
ตัวนี้อยู่พุ่นสูงพี่ต่ำ
นี่
พี่มันจะเอียงมากเสีย
นี่ครับผมลุงเสือกับมาเบิง
มองฟังท้องอยู่ออกอยู่น้ำมาเนี่ย
อ่าสร้างพงนะครับผม มาเบิงสร้างพงเราปลูกกระเบื้องนะครับเนาะก็มาดู
เจ้าเหลีย
ต้องจอลงอีก
นะครับมาดูกันนะครับผม
ย้อนลงอีก
ช่างชัยก็ลุยงานต่อฮะ
ยัง
สร้างไส้ให้ยังบ่เนี่ย
เออช่างชัยนี่หมวกมือก็ไม่ใส่นะ
โอ
<coughs> สร้างไส้ให้ยังบ่เนี่ย
้
มันไม่ได้ออกแดด
เนี่ยนี่ฮะทำงานไม่ใส่หมวกไม่ใส่อะไรเลยฮะคนนี้
อยู่ในโฮม
อืม
เสร็จแล้ว
ลุยแบบไหนตรงไหน
อันเดียวอันนี้มุงผู้ใดนี่เจ้ามานอนในนี่บ่ยิ่งคำว่ามุงเจ้าไหม
บัว
เมื่อคืนได้ข่าวว่าแอดชัยนอนในห้องน้ำ
เจ้าแอบมานอนในนี่บ่ เจ้าแอบมานอนในนี่บ่
บัว
อืม
<laughs>
เมื่อคืนก็มาแอบนอนใน
ลุง
โอ้ปะนั่น
ห้องน้ำ
เพิ่นพามาหลบฝน
โอ้ปะนั่นปะนั่น
สองคน
โอ
อยู่กั้นสองคนกับลุงเลย
เพิ่นพามาหลบฝน
นั่น
เออ
โอ้มานอนเนี่ย
ฝนบอกว่ามายืนหลบฝนฝนสาด
โอเคครับผมตอนนี้มาเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
ฝนสาด